ที่สองเดี๋ยวครูไม่เคยเห็นแกะเห็นแกะชูสองขาไม่เคย ตัวที่สอง
โอ้หมา นี่เลยเป็นเกิดของหนู
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้แน่นอน
เสร็จแล้ว
นี่จะใช่หรือเปล่าล่ะคะ
แป๊บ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 นึงเดี๋ยวจะแถมรูปภาพมาที่เท่ที่สุดมาให้ดู
มั่นใจไหมคะ อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวครูปากดเพย์ต่อแล้วนะ
มันจะเปิดรูปภาพมาที่เท่
นี่คือ horse ก็คือม้านั่นเองถูกต้องมองเอามาไม่โทรมาเยี่ยมมากค่ะ มา ตัวที่สาม มาแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ
ใช่เลยว่ามันคือแกะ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 
ตัวนี้แน่นอ นมา เขียนให้ทันแล้วกัน เขียนแล้วนะ ได้ไหมลูกได้ไหมลูก เสร็จแล้ว <laughs> แถมเขียนรูปแถมวาดรูปได้เลยเหรอ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ จะใช่ไหมลูก มาวางเพลงแล้วนะคะ และเฉลย นี่นี่ก็คือแกะอ่ะกอไก่สระแอะกอแอะแกะถูกต้องเยี่ยมมากแล้วมาแล้วอ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป มาแล้วตัวต่อมาตัวนี้คุณนะ
แต่ตัวที่เท่ที่สุดคือตัวนี้
อ่ะครูปาเขียนแล้วนะครูปาเขียนตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวไม่ทันนะ นี่
คือรูปภาพแต่ตัวที่เท่ที่สุด
น้อย เดี๋ยวครูไม่เคยเห็นแกะเห็นแกะชูสองขาไม่เคย มีด้วยเหรอ มีแกะแกะมันยืนสองขาด้วยเหรอ
เป็นแกะพยศ พยศ
มีแกะพยศด้วย อ่าโอเค อ่ะตัวนี้มาแล้วครูปาเขียนจะเสร็จแล้วนะ
ไม่เม
เอ้ย ไม่ทันเลย โอเค มั่นใจหรือเปล่า
มั่นใจ
อ่า มาดูกันค่ะ ฟังจากเสียง นี่เอ็นแม่ไก่นั่นเอง โอเค อ่า